สวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวเนาะ มื้อนี้ได้มาไหว้ขอพรนะครับ มาถวายสังฆทานนะครับ อยู่ผาใหญ่นะครับ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ลมหนาวยามมื้อเช้า หนาวจ้อยว้อยเลยครับ หนาวเย็นจ้อยเลยนะครับ ขึ้นมาถึงนี่ก็รู้ว่าเย็น แต่อากาศก็ยังร้อนนะครับ แดดยังร้อนอยู่นะครับเนาะ เบิ่งดูบรรยากาศนะครับ อากาศอาจสิบ่เปิดปานใดนะครับ เพราะว่ามันมีหยังอะ ควัน หมอกควันไหมครับ เต็มหมดเลย หมอกควัน อาจจะมีพี่น้องอาจสิไฟไหม้ป่าอ้อยป่าหยังแน่เนาะ นะครับ ซอมเบิ่งเนาะนะครับ แต่บรรยากาศอยู่เทิงผาใหญ่เนาะนี่ครับ เทิงผาใหญ่ อยู่มุมสูง อยู่เทิงยอดภูเนาะ อยู่เทิงผาใหญ่นะครับ แนมไปกับควันอีหยังมาหลายแท้นอนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังนี่ นี่ตลาดเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ตลาดเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ตรงนี้แหละ ตลาดเขื่อนอุบลรัตน์น้อยๆนี่ เห็นแนมไปอยู่นี่ครับเนาะ ตลาดอุบลรัตน์เนาะนะครับ เห็นโรงเรียน เห็นสะพานลอยนะครับ ช่วงนี้เป็นหยังหมอกควันหลายแท้ อาจจะมีเกษตรกรอาจสิเผาฟางก็ได้นะครับ หรืออาจสิตอหยังอะ ตออ้อยเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ได้มากราบไหว้ขอพรนะครับ โอ้ย นะครับ ระฆังใหญ่เคาะดังเม็งๆเลยพี่น้องเนี่ย ให้ชื่อเสียงโด่งดังเด้อ ระฆังใหญ่เด้นี่นะครับ นะครับ ก็คือได้มีโอกาสนะครับเนาะ แม่นว่างๆเฮาก็มาไหว้พระขอพรนำเพิ่นเนาะ หลวงพ่อใหญ่หลวงปู่ขาวนะครับ ก็มาไหว้ แล้วก็ถวายสังฆทาน แล้วก็หลวงปู่เพิ่นก็ให้ศีลให้พรนะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า โยมไป ถวายสังฆทานแล้วไปขอโชคขอลาภนำแหน่เด้อ นำหลวงปู่ว่าซั่นนะ Winya ก็เลยไปขอได้มาแล้วพี่น้องนะครับ เพราะว่า Winya บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีโชคมีลาภใหญ่ๆ ก็สิได้มาถวายปัจจัยร่วมสร้างพระเจดีย์ เพิ่นบอกสิมีร่วมสร้างพระเจดีย์เนาะครับ ร่วมพระเจดีย์นะครับ พระเจดีย์เพิ่นสิสร้าง พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าหั่นเนาะ บอก Winya ว่า ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระเจดีย์ด้วยกัน คันพี่น้องมาเขื่อนอุบลรัตน์มาพระใหญ่ก็สิเห็นนะครับว่า ก่อนสิขึ้นมาหาพระใหญ่ ขึ้นมาเทิง ก่อนจะถึงพระใหญ่อยู่ด้านขวามือนะครับ ทางเขื่อน ทางแม่น้ำเขื่อนนะครับ ตรงนั้นล่ะเพิ่นสิสร้างพระเจดีย์อยู่ซั่นน่ะเนาะนะครับเนาะ ก็มีใจศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อ ขออันเรียนเชิญพี่น้องประชาชนที่มีใจบุญใจศรัทธาเนาะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ มาร่วมมีจิตศรัทธานะ ก็คือเฮามาร่วมสร้างบุญนำเพิ่นก็ได้นะครับเนาะ คือปัญหา คืออยากให้ฮู้ว่าปัจจัยที่พี่น้องร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมานี่ เพิ่นก็สิมา รวบรวมนะครับ รวบรวมปัจจัยที่ประชาชนที่มาร่วมบุญนำเพิ่นก็สิไว้วางศิลาฤกษ์เนาะ เพิ่นสิวางศิลาฤกษ์มื้อใด เพิ่นบอก Winya อยู่ว่าหั่นเนาะ นั่งคุยกับพระอาจารย์อยู่ เพิ่นบอกว่า โยม เดี๋ยวจะได้ฤกษ์ยามอยู่ดอกนะ เดี๋ยวจะได้วันไหนนั้นจะบอกญาติโยมอยู่ดอกนะ เพิ่นบอกเนาะ เพื่อจะได้มามีร่วมปัจจัยร่วมสร้างนะครับเนาะ พระธาตุนำเพิ่นนะครับเนาะ นะครับ เอ้า คือเป็นจั่งซี้พี่น้อง นะครับ นี่แหละครับ ผม Winya ยืนอยู่หน้าพระ องค์พระขาวนี่แหละ องค์พระใหญ่เรานี่แหละ พู้นนะครับ สวยงามตระหง่านนะครับ สวยงามมาก ยืนตระหง่า เพิ่นนั่งยืนตระหง่า หน้าอิ่มเอิบนะครับ เพิ่นหน้าอิ่มเอิบมากเลยนะครับเนาะ นี่ทางขึ้นมา ถ้ามีพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาอยากย่าง คือ Winya ย่างนะครับ ปีนั้นย่างขึ้นมานี่ คือเฮารถจอดข้างล่าง แต่รถขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ รถข้างเทิงก็จอดได้ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากมีศรัทธาจริง คือย่างจากพู้นนะครับ พู้นอาลาดอาลาดขึ้นมาเลย ย่างขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ 1,000 กว่าขั้นนะ ขึ้นมาฮอดนี่ ก็มีแฮงยาวเด้พี่น้อง มีแฮงเนาะ ย่างขึ้นมาฮอดแล้วมีแฮงเนาะ นะครับ เบิ่งดู บรรยากาศหน้าพระเด้ หน้าหลวงปู่ขาวเด้ครับ หน้าทางนี่ สิหันหน้าออกหาประชาชนนะครับ ออกหันหน้าใส่มาบ้านประชาชน หมู่บ้านประชาชนหลายหมู่บ้านที่ด้านนี้นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ เห็นไหม สิ่งมหัศจรรย์ก็คือ เห็นบ่ครับ อิฐก้อนเบ้อเร่อตั้งอยู่เทิงมาวางโคลูอยู่ซื่อคืออยู่ได้แม่นบ่ นี่นะครับ สิ่งเหล่านี้เนาะ เห็นบ่ พี่น้องแนวลงไปเห็นบ่ คือบางท่านก็มีจิตศรัทธา คืออยากขึ้นมาทำบุญด้วยแรงนะครับ บ่ได้ขี่รถขึ้นมา เพิ่นจอดรถไว้ข้างล่างก็ย่างขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ย่างขึ้นมาเมื่อยก็พักนะครับ พอลงไปเฮ็ดบุญแล้วก็ลงไปย่างลงไปเรื่อยๆ นะครับ Winya ว่าสิย่างอยู่ ย้านย่างบ่ฮอดนะครับ เพราะว่าสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงนะครับเนาะ นี่ครับ ขึ้นมองมาเบิ่งนะครับ ณ ช่วงนี้พระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าจะมีการสร้างพระเจดีย์เนาะครับ จะเป็นพระเจดีย์รูปร่างแบบใด เดี๋ยวเพิ่นก็คงสิมีหยังอะ แบบฟอร์มหรือแบบ เขาเอิ้นว่าทรงนะ ทรงพระเจดีย์เนาะ แบบใดเนาะครับเนาะ ครับ จั่งใดก็ขอเรียนเชิญนะครับ ผมในฐานะผม Winya พาเที่ยวเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดนะครับเนาะ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะที่รับชมอยู่ ที่ชมคลิป Winya อยู่ ก็ร่วมมาทำบุญนะครับ สร้างพระเจดีย์กับพระอาจารย์นะครับ นี่ อยู่ตรงนี้ Winya ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ Winya ก็ขึ้นไปถวายสังฆทานนำเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ยืนอยู่ตรงหน้าตักท่านเลยนะครับ ตอนนี้ Winya ยืนอยู่หน้าตักท่านเลยนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ โดดเด่นนะครับ ถ้าพี่น้องขับรถผ่านนะครับ ถ้าพี่น้องจะไปเมืองเลยหรือไปหนองบัวลำภูก็ขี่รถผ่านเขื่อนอุบลรัตน์มานี่นะครับ มาจากขอนแก่นก็ผ่านมานี่เลย เข้ามานี่ ตัวอำเภอ ผ่านข้ามแม่น้ำพองไปนี่ ข้ามภูไปนี่ครับ เนี่ย ภูตรงนี้นะครับ ไปอำเภอโนนสาง ไปหนองบัวลำภู เมืองเลยได้เบิดนะครับ หากพี่น้องเคยผ่านดูๆ คันบ่เคยแวะก็ขอเชิญนะครับ แวะมาร่วมทำบุญกุศลด้วยกันเด้อนะครับ อ่ะ เบิ่งทางหลัง ทางหลังพระนะครับเนาะ จะเป็นรูปแบบร่างแบบใด เป็นจั่งใดนะครับ บรรยากาศแบบใดเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งครับ ครับพี่น้อง ก็ถ่ายแต่ทางหน้าเพิ่นเนาะครับ ด้านหลังหรือด้านข้างเพิ่นบ่ถ่ายให้เบิ่งก็สิบ่คือเนาะ เฮาต้องถ่ายให้เบิ่งนำเนาะ นี่ด้านข้างเพิ่นนะครับ ด้านขวามือ ขวามือนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ อยู่ด้านนี้เด้อนี่นะครับ <coughs> นี่ข้างหลังเพิ่นนะครับ ด้านหลังพระขาวเนาะ องค์ใหญ่ๆ นี่แหละนะครับ ด้านหลังเพิ่นก็มีศาลานะครับ มีศาลา สมมุติว่าเฮาเมื่อยๆ เฮาก็มานั่งบริเวณนี้เนี่ย บรรยากาศสุดยอดนะครับ <coughs> เย็นสบายมากเลย นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ด้านนี้ก็เป็นแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง กว้างขวางมามากมายก่ายกองเลยครับ บ่ฮู้ว่า น้ำอยู่ในตัวเขื่อนอุบลรัตน์นี่จักล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มากมายเลยนะครับ ช่วงปีน้ำหลากก็แนมเห็นซะขาวไปเบิดนะครับ นะครับ หากบ่บังต้นไม้นี่เห็นเบิดนะ แถวนี้มีแต่น้ำนะครับเนาะ ครับ แม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เด้ ดู ด้านโน้นที่เฮาเห็นอยู่ด้านโน้นนะครับ สิเป็นอำเภอภูเวียงนะครับ เห็นภูโจโกอยู่พู้น อาจสิแนมบ่ชัดนะครับ เพราะว่า <coughs> มันมีหมอกหลายนะครับเนาะ หมอกหลาย เป็นควันหมอกหลายนะครับเนาะ ด้านนี้ เกาะต้นไม้เกาะน้ำท่วมเบิดนะครับเนาะ <coughs> เกาะต่างๆเหล่านั้น คันช่วงน้ำหน้าแล้งก็สิเห็นเบิดนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya พาสิเลาะย่างไปเลาะไปเบิ่งทางนั้นเนาะ ที่ว่าเพิ่นสิสร้างพระเจดีย์นะครับเนาะ เป็นจั่งใดเนี่ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ <coughs> คอยติดตามไปเบิ่งนะครับ นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่อีกด้านหนึ่งของพระใหญ่นะครับเนาะ ด้านนี้ที่เป็นด้านทางทิศซ้ายเนาะ ทางด้านซ้ายมือท่านนะครับ พอท่านหันหน้าออกทางไปทางทิศนะครับ ไปทาง เขาเรียกว่าทางทิศเหนือนะครับเนาะ เพิ่นสิหันหน้าไปทางโน้นนะครับเนาะ นะครับ ทางทิศตะวันออกอยู่ด้านโน้นนะครับเนี่ย พระอาทิตย์อยู่นี่เห็นบ่นะครับ ตะเว็นตกอยู่ทาง คือเพิ่นหันหน้าออกไปทางบ้านเมืองประชาชนนะครับ ฝั่งพุ้นนะครับ เหมือนไปดูแลพี่น้องประชาชน ทุกข์สุขประชาชนนะครับเนาะ นี่ครับ สิให้เบิ่งทุกมุมนะครับ ด้านซ้าย ด้านขวาเพิ่น ด้านหน้า ด้านหลัง เห็นเบิดนะครับเนาะ นะครับ ไปดูสถานที่เพิ่นที่ก่อสร้างพระเจดีย์นะครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ครับ นี่เด้อพี่น้อง ป้ายเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นบอกนะครับ ขอเชิญร่วมบริจาคสร้างเจดีย์นะครับนะ ณ วัดพระบาทภูพานคำนะ ตำบลอุบลรัตน์นะครับ ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ รูปทรงมันสิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าพี่น้องได้ติดตามช่องของ Winya พาเที่ยวกับเบิ่งนี่นะครับ รูปแบบเพิ่นสิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นพระธาตุแบบนี้ อาจสิหลายชั้นนะครับ อาจสิหลายชั้นเลยแหละนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นนะครับ สามชั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สามชั้นนะครับ <coughs> รูปลักษณะเพิ่นสิเป็นจั่งซี้นะครับเนาะ ขอเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชน หรือผู้มีใจบุญศรัทธาก็ร่องมาร่วมกันนะครับ สร้างพระเจดีย์ไว้เป็นทุนบุญนะครับเนาะ เป็นบุญสะพานบุญนะครับเนาะ พี่น้องก็ขอมานะครับ ร่วมบุญนำเพิ่นเด้อครับเด้อ นี่รูปลักษณะนี่ สถานที่อยู่ตรงใด เดี๋ยวยายถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ พาไปเบิ่งครับ ครับ จุดนี้เนาะ ถ้าพี่น้องมานะ สังเกตที่บริเวณเพิ่นสิสร้างพระเจดีย์นะครับ ก็คือขับรถขึ้นมา ขึ้นภูเขาในตรงนี้นะครับ สิอยู่ด้านซ้าย ขวามือของท่านนะครับ ถ้าพี่น้องเดินทางขึ้นมา ขึ้นมาที่ด้านบนพระใหญ่นะครับ สิมีที่จอดรถอยู่ประมาณรวม รับรถได้อยู่ประมาณ 50-60 คันนะครับ มาบริเวณนี้นะครับ สามารถมาขึ้นมาจอดบนนี้ได้เลยนะครับ นะครับ <coughs> ก็มี กาแฟสด กาแฟโบราณนะครับ มีเครื่องดื่มต่างๆ ไว้บริการประชาชนอยู่นะครับนะ ขึ้นมาทานตรงนี้ก็ได้เลยนะครับนะ เอามาพาชมบรรยากาศบริเวณที่จะสร้างพระเจดีย์นะครับเนาะ นะพี่น้อง ถ้าคือพี่น้องขี่รถขึ้นมานะครับ ขึ้นมาปุ๊บ มาถึงบริเวณพระใหญ่สิอยู่ด้านขวามือท่านนะครับ ตรงบริเวณตั้งพระธาตุนะครับ ตั้งพระธาตุ จั่งที่พี่น้องเห็นนะครับ พระธาตุทรงพระธาตุเพิ่นสิสวยงามนะครับ อยู่จุดนี้เลยนะครับ ถ้าเสร็จนะครับ ก็สิสวยงามโดดเด่นนะครับ เป็นที่มองเห็นของประชาชนที่มองจากทางอำเภอภูเวียงก็สิมาเห็นนะครับ พระธาตุนะครับ นี่ มุมนี้เลยนะครับ เห็นปะ โดดเด่นสวยงามนะครับ ก็ถ้ามีพี่น้องใจบุญใจศรัทธาก็ลองมาร่วมบริจาคเฮ็ดบุญนำเพิ่นนะครับ เพื่อเฮาเฮ็ดเป็นต้นทุนบุญเอาไว้นะครับ สร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่นะ เบิ่งดู สุดยอดเลยครับ ใหญ่มากเลย นี่บริเวณนี้นะครับนะพี่น้อง เนี่ย กว้างเลยนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ Winya ไปเบิ่งแผนผังหรือแผนรูปพระเจดีย์เพิ่นแล้วเนาะ สวยงามมาก นี่เขตที่เพิ่นปักนี่แสดงว่าเป็นเขตฐานนะครับ ฐานพระเจดีย์เด้ครับ พุ้นนะครับ แม่นบ่ พุ้น แม่นเบิดเลยครับ ฐานกว้างมาก ใหญ่มากเลยนะครับเนาะ บริเวณนี้นะครับ Winya ว่านะครับ ถ้าเกิดพี่น้องมาร่วมด้วยช่วยกันทำบุญนะครับ ร่วมกันสร้างพระเจดีย์ คงบ่นานนะครับ ถ้าลงวางศิลาฤกษ์ เพราะ Winya ไปคุยกับอาจารย์แล้วว่าหั่นว่า ได้ไปขออนุญาต ได้วันวางศิลาฤกษ์กะสิเริ่มลงเลยครับ ลงฐานลงหยังเรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าพี่น้องร่วมกันนะครับ มีศรัทธากะมาร่วมกันนะครับ กะสิได้โดดเด่น กะสิได้แล้วเร็ว กะสิเห็นโดดเด่นนะครับ แหล่งเขื่อนอุบลรัตน์นี่เป็นแหล่งที่สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็แหล่งธรรมะ มื้อนั้น Winya ได้ไปร่วมงานกับนายอำเภอนะครับ นายอำเภอท่านได้ปรารภไว้นะครับ เพิ่นได้เว้าไว้ว่า แหล่งอุบลรัตน์นี่จะเป็นแหล่งอิหยังแน่ เพิ่นเว้าไว้หลายอย่างเลยครับ สี่ห้าอย่างนะครับ จะเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้า จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นี่ เกี่ยวกับพื้นบ้านเฮานี่ฮะ สิ่งดีๆ ทั้งนั้นเลย แหล่งเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่ก็สิเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับนะ เพิ่นเว้าไว้น่าฟังนะครับนะ ท่านนายอำเภอท่านได้บอกว่า จะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่สวยงามในเขื่อนอุบลรัตน์เฮาเนาะ ก็สิมีเกี่ยวกับผลิตกระแสไฟฟ้า สามารถที่เฮ็ด แผงโซลาร์เซลล์อยู่ลอยน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในประเทศเลยก็ว่าได้เนาะ เห็นเพิ่นเว้ามื้อนั้นนะครับ ก็คงบ่นาน แล้วก็มีรัฐมนตรีหลายๆท่านนะครับมาเว้านะครับ ที่ Winya เอาไปฟัง ก็รู้สึกว่าการพัฒนาเขื่อนอุบลรัตน์ปี 67 เนาะ ไม่ว่าถนนหนทางในเขตอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นี่สิพัฒนานะครับ อย่างสวยงามก็แล้วกันเพิ่นว่านะครับเนาะ ก็คอยติดตามเบิ่งนะครับ จั่งใดก็พี่น้องอยู่ทางไกลก็มาเป็นกำลังใจกันนะครับ เบิ่งมาร่วมทำบุญนะ ที่แน่เฮามาเฮ็ดบุญร่วมพระสร้างพระเจดีย์ซอยเพิ่นก่อนนะ ให้มันเสร็จได้ ให้เสร็จเร็วๆนะครับ เรียบร้อยเร็วๆก็สิได้ พี่น้องประชาชนทางอื่นก็มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์เฮาก็สิเห็นนะครับ สิได้มาเปิดหูเปิดตามาไหว้ขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขื่อนอุบลรัตน์ แล้วก็แหล่งเขื่อนอุบลรัตน์ก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งที่เที่ยวแห่งใหม่อีกนะครับ คิดว่าพี่น้องประชาชนคงสิร่วมมือร่วมใจกันนะครับ Winya เป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยตรงก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับ หลายๆท่านมาร่วมสร้างพระเจดีย์บริเวณนี้นะครับ ก่อนจะขึ้นพระใหญ่นี่ พระใหญ่อยู่เทิงนี่ครับนี่นะครับ พระใหญ่อยู่เทิงเห็นปะ อยู่นี่เลย เฮาขี่รถขึ้นมานะครับ ขี่รถขึ้นมาก็เห็นเลยนะครับ อยู่ตรงนี้แหละนะ นั่นแหละพี่น้อง ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ผม Winya พาเที่ยว ก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้องนะครับ สะพานบุญให้พี่น้อง ได้มาสร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่โตที่อยู่บนยอดเขา ยอดภูสูงๆสิแหม มันก็สิเย็นสวยๆนะครับ เฮาก็สิได้สร้างบุญไว้นะครับ เกิดว่าเฮาบุญนั่นน่ะส่วนหนุนเฮาสิได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเนาะ Winya ก็ภาวนานะครับ อยากให้แล้วเร็วๆ อยากให้เห็นความสวยงาม แหล่งท่องเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็สิสวยงาม มีท่องเที่ยวหลายๆหม่องนะครับ คนที่แวะมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ให้ได้เห็นหลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับ บ่ว่าเป็นสกายวอล์กเลยเขื่อนอุบลรัตน์ไปของเขตอำเภอโนนสัง บ่ว่าสิเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์เนาะ แผงโซลาร์เซลล์อยู่แม่น้ำ ลอยน้ำอยู่นะครับ ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ตลาดถนนหนทางก็จะเจริญรุ่งเรืองไปเบิดนะครับเนาะ นั่นแหละพี่น้อง Winya ก็เลยบอกว่าอยากจะขอเรียนเชิญพี่น้อง ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ใจบุญศรัทธาทุกคนมาร่วมกันนะครับ คอยติดตามกันไป อุดหนุนกันไปนะครับ ก็ซอยเหลือทางวัดเพิ่นสร้างนะครับ หากผู้ใดมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็ต้องมาไหว้พระใหญ่นะครับ พระขาวองค์ใหญ่ๆองค์นี้นะครับ นี่ที่เพิ่นตั้งตระหง่านอยู่ตอนนี้นะครับ เห็นบ่นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็จะมาไหว้พระเจดีย์ ถ้าพระเจดีย์เสร็จ พระเจดีย์เสร็จเป็นว่าเฮามาร่วมกันสร้าง ซอยกันสร้างนะครับ บุญกุศลนั้นเฮาสร้างไว้ก็สิ อยู่บนภูเขาสูงๆ เนาะ พระเจดีย์สูงๆ งามๆ จึ่งผึ้งอยู่นี่ก็สิงามนะครับเนาะ เอา Winya บ่มีหยังหลายดอก ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ แล้วก็อยากมาเฮ็ดบุญนำเพิ่น ร่วมบุญนำเพิ่น ก็มีตู้บริจาคอิหยังนะครับ อยู่นี่แหละนะครับ มาร่วมกันนะครับ แต่คนเครื่องโบราณแล้วแต่นะครับ คนเครื่องโบราณเฮาก็แล้วแต่ มาร่วมกันนะครับ ครับ เอา คลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ Winya พาเที่ยวนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สิพาไปเที่ยวไสนะครับ สวัสดีครับผม